สวัสดีครับผมร้อยโทสุทธิพงษ์เขียวขำนะครับเป็นนายทหารฝ่ายสื่อสารและสารสนเทศกรมทหารราบที่7ครับวันนี้ได้อยู่กับร้อยเอกอุทัยมอยไขซึ่งเป็นอดีตข้าราชการในสังกัดกรมทหารราบที่7ของเรานะครับวันนี้เราได้มีโอกาสมาเยี่ยมนะครับ ผู้กองอุทัยในฐานะที่เป็นวันทหารผ่านศึกที่กำลังจะมาถึงนะครับผู้กองอุทัยครับ ตรงนี้เนี่ยอยากจะให้ผู้กองอุทัยได้เล่านะครับเกี่ยวกับประวัติ นะครับในการปฏิบัติราชการสนาม สักเล็กน้อยนะครับ ผู้กองครับ
ครับ สวัสดีครับผมร้อยอุทัยมวยไขนะครับ ผม รับราชการครั้งแรกนะครับเดือนเมษาปี2529นะครับ
ครับ
หลังจากนั้นประมาณ เดือนกุมภาพันธ์ปี30นะครับผมก็เลยไป ผมก็ได้รับภารกิจในการปฏิบัติหน้าที่ที่บ้านร่มเกล้านะครับ อำเภอชาติการนะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ครับ
จบภารกิจนะครับประมาณ1ปีนะครับตอนที่อยู่ที่บ้านร่มเกล้านะครับ หลังจากจบภารกิจก็ไปเป็นงานที่ชก327นะครับเป็นการดูแล อดีตทหารจีนคณะชาตินะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆก็คือเป็นกองพล 93กองพล93ซึ่งมีอยู่ประมาณ13หมู่บ้านตามตะเข็บแนวชายแดนตั้งแต่จังหวัดแม่ฮ่องสอน
ครับ
เชียงใหม่นะครับแล้วก็เชียงรายนะครับ
ครับ
ตามแนวชายแดนนะ13หมู่บ้านนะครับผมไปดูไปชุดที่8เป็นบ้านหลวงนะครับ จบภารกิจมานะครับก็เลยปรับย้ายไปรับราชการที่107,200นะครับ
ครับ
ช่วงไปอยู่ที่107,200ก็ได้ ไปปฏิบัติงานที่ดอยลางนะครับเรียกว่าบ้านดอยลางบ้านดอยลางนะครับ หรือว่า สันคอกเสือนะครับเป็นพื้นที่ เขาเรียกว่าแนวเขตแดนแนวเขตชายแดนไม่แน่ชัดประมาณ20กว่าตารางกิโลนะครับเป็น
อืม ครับผมครับ
ลักษณะคล้ายพื้นที่พิพาทนะครับแต่เราก็ไปดูแลพื้นที่นั้นอยู่
ครับ
ทั้งไทยพม่าแล้วก็ ชนกลุ่มน้อยของพม่านะครับ
ครับ
เมื่อจบภารกิจนะครับจนถึงปี 40 นะครับผมก็เลยขอปรับย้ายมารับราชการที่ กองพันทหารราบที่1กรมทหาร7นะครับในหน่วยค่ายกาวิละนะครับ ช่วงที่อยู่107,100นะครับกับผมก็ได้รับภารกิจนะครับเป็น
ครับ
ช่วงยาวเลยช่วงนั้นนะครับไปทำงานที่ชกล7นะครับชกล7รับผิดชอบที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ
ครับ
บางปีก็ลงไปถึง อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะของชกล4นะครับไป สนับสนุน1กองร้อยนะครับตอนนั้นนะครับ อยู่ยาวนะครับจนถึงปี52นะครับอยู่ยาวจนถึงปี52นะ ไปไปมาๆนะครับขึ้นลงๆนะครับแล้วก็52ก็ไปเป็นงานที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับจนถึงปี53นะครับ52
ครับ
53ไปอยู่ที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
ครับ
ปี54นะครับปี54ก็เป็นงานของ กองกำลังรักษาสันติภาพของ UN นะครับที่ประเทศซูดาน นะครับแต่ไปอยู่ได้ปีหนึ่งนะครับจบภารกิจก็กลับมาเมืองไทยนะครับ ก็ได้รับคำสั่งให้ไปปฏิบัติงานที่ร.7,200นะครับร.7,200 พิจุดร.17,200จังหวัดลำปางนะครับ
ครับ
ไปปฏิบัติงานเป็นหัวหน้าชุดด่านตรวจสบปราบนะครับที่สบปราบอำเภอสบปราบจังหวัดลำปาง อยู่ได้2 ปีนะครับอยู่ได้2 ปี ก็เลยกลับปรับย้ายมารับราชการที่ร.7นะครับ
ครับ
ช่วง10 ปีหลังนี้ก็อยู่ที่ร.7นะครับก็ได้ไปงานที่ชกร.7นะครับแล้วก็หน่วยปกติสลับกันไปนะครับ หลักๆแล้ว เวลารับราชการส่วนมากผมจะอยู่สนามตลอดนะครับอยู่สนามตลอด
เป็นหลักนะครับ
ค่อนข้างจะยาวนะครับมากกว่าหน่วยปกตินะครับก็ขอเรียนให้ทราบขั้นต้นแค่นี้ครับ
ก็เรียกได้ว่าการปฏิบัติงานของผู้กองไทยเนี่ย <coughs> ปฏิบัติงานสนามเป็นหลักนะครับดูจากประวัติที่เล่ามานี่ก็คือ ปฏิบัติงานสนามมาอย่างโชกโชนเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ ในวันที่3เนี่ยในวันทหารผ่านศึกผู้กองอยากจะมีอะไรจะ บอกกับน้องๆไหมครับ
เนื่องโอกาสวันทหารผ่านศึกวันที่ 3 กุมภาพันธ์นี้นะครับ
ครับ
<coughs> กับผมขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับของ
ครับ
ทหารผ่านศึกของหน่วยนะครับซึ่งเป็นทหารผ่านศึกนอกประจำการของหน่วยนะครับ
ครับครับ
ฝากถึงน้องๆกำลังพลทุกท่านนะครับ ในอนาคตข้างหน้านะครับพวกเราจะเป็นทหารผ่านศึกนะครับ ก็ขอให้มีความภูมิใจนะครับภาคภูมิใจในการ ที่เราได้ปฏิบัติงานที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ตามนโยบายของกองทัพบกเราทำเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนนะครับเราทำงาน สิ่งที่ได้นอกเหนือมากกว่าเกียรติยศและศักดิ์ศรีนะ คือเกียรติศักดิ์ของทหารไทยนะครับซึ่งมีค่ามากกว่าสิ่งที่ว่าไว้ก็คือเกียรติยศและศักดิ์ศรีนะครับก็ขอให้พวกเรามีความภูมิใจ ในการเป็นทหารอาชีพแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่นเสียสละเพื่อส่วนรวมนะครับผม
ครับวันนี้ขอขอบคุณพงไทยมากๆนะครับที่
ครับผมครับ
ให้เกียรติมาให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะครับเนื่องในวันทหารผ่านศึกนะครับซึ่งทางกรมทหารราบที่7เองก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
ในนามของ เจ้าหน้าที่ทุกคนขอเชิดชูและก็ขอเคารพด้วยความจริงใจขอบคุณมากครับ